ซอยจุ
ยังแหลมนะมั้งหัน
อร่อย นัวนัว ไอ้มาเนี่ยพี่น้อง สวัสดีครับเด้อพี่น้อง สุขุสุคน
ภาษาหมดเขาภาษา
นี่ครับ วันนี้ มีเมนูลาบก้อยให้เขาเลยครับซอยจุครับผม ครับโอ้ยคักขนาด เอากินในพี่น้องมึงนี้
จบเลยครับ
ยังไงนี่ซกเลยครับแซ่เลือด ไอ้แซ่ไปก่อนครับแซ่เลือดไปก่อนเดี๋ยวเอาจะมาก่อยครับ
ตรง
รอ
ตั้งหัวลำโพงนะ
รอติดตามผลงานครับผม
หัววัดยีขี่
อืม ซอยจุได้ ซอยจุ
ยังแหลมนะมั้งหัน
อร่อย นัวนัว ครับอันนี้อูขี้เพียครับผมคือเก่า ครับ ของกินประจำครับกินขี้ครับกินขี้
บอลรวม
เนี่ยพี่น้องมึงดูเนี่ยเออ กำลังเดือดเลยครับผม เออแจ้ง
พอลืมซื้อรถ
เออคักเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แก่เมื่อไฟว่ามันแก่เลยล่ะ
วันนี้ว่าสิก้อยเหนียวๆครับผม
พี่เอา
ก้อยเหนียวๆคุยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
ก้อยเหนียวนั่นล่ะ
ครับผม
เอาใส่มือใส่ถุงยางขันมันแซ่บครับ
นี่ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับผมไอ้โอขี้เพี้ยครับ
แม่นอยู่ แนวที่มันบ่ค่อยเข้ากัน
ขมๆใส่เพี้ยใส่บีขมๆครับผม
ฟ้าฟ้านั่น เทียน
นี่มันแก้วครับแก้วขมๆนี่ซอยจุ
เอาผักอยู่วะ ผักวะ
นี่ครับ
เอามาสิใส่ให้
เอาเนี่ย นี่แนวแนวเสียบจะมองนี่ครับ
สองส่วนพ่อเอา
นี่ครับ แนวเสียบจะมองนี่
หัวลกหัวหลอนหัวลกไปเลย
กินหลายแซ่บหลายให้เขา เออครับ
ใส่ผักก้อนมันกับหัวก้อน
เอามาโลดครับหยุมมาดิ
ตามนะครับสูตรไผสูตรมันครับเอาเลย
หอมแดงบ่มีบ่
พอ
โอ้หอมแดงบ่ได้ซื้อมา เหลือเท่านี้
หน่อยว่าผักอีกวะ หั่นอีกวะ หน่อยว่าแต่หรอก
ครับพอคว้าครับพอคว้า
หน่อยหั่นอีกก็ได้
แต่มันใส่เกียร์หรอ
บ่ใส่อย่างแนวเลยนี่
มันใส่หยังแนวบ่
บ่
แค่จะเลือดไปซื้อมันเลย
แค่ตะเดียวเด้อยังมันใส่แนวเด้อความเข้ม
ใส่ใส่เลือดแล้วก็ยังก็ผงผงชูรสบางทีใส่แล้ว
ขาดน้ำปลาครับ ปลาแดกครับยังตัวผมอยู่ใส่แล้ว ความเข้มยังมาทันเห็ดยังมันเนาะ
ใส่เกลือครับผม ใส่เกลือจักหน้อยนี่ครับ ใส่ปลาร้าได้ครับนี่ครับสูตรละเอียดครับผม ใส่ปลาร้านะ นี่ปลาร้าสดๆจากร้อยเอ็ดนะครับส่งตรงจากร้อยเอ็ดครับผม
เจียวเป็นไงล่ะเจียว
ปลาแดกปลาแดกดิ
เด็กปลาร้า
สุดยอดเลยตัวเจียว
สดๆเลยบ่มีการพัชไลครับผม
ใส่ตอนมานำดิ
นี่ สองช้อนสามช้อน คักเลยบรรยากาศ เศร้าๆครับกินข้าว ง่ายครับ
ได้เลยป่ะ
เดี๋ยวใส่ก่อน
อืม โอเค
ข้าวคั่วไปแล้วน้ำปลาไปแล้ว เสียบสันตัวบัดนี้คนเขาก็เสียบสันตัวบัดนี้
ก็
สิเหลือหยังเหลือแต่ความเสียบสันตัวบัดนี้
แม่น เบิดความกันเดี๋ยวก็ว่องท้อไหม นี่ล่ะจังแม่นบ่ต้องใส่เพียใส่เพียมันแหละ ต้องมักใส่เพียดีกว่า เพียต้องมาเฮ็ดแก้วเที่ยงผิดจำครับเอา
ก้อย วันนี้ ก้อยเหนียวครับ
อืม นี่ยังแม่นสูตรเราเฮ็ด สูตรนี้หนูวะ สุดยอดเลยสูตร
ตาย
อืมปล่อยใต้
ตาย
บ่มันจริงกับเขาเขาคุยกันดีคำเขากับบ่แดงนะเอ๊ะมันสิงอกว่าตอนนี้
เออเอามาไว้ดุนนะ ตะไคร้โอ้ ขายพวก
ขาย ถูกง่าย
<laughs> ทิ้งมากเลย เนี่ย
ก่อยขมิ้นใส่หุ้งไข่
นี่มันอันเจ้
เรียบร้อย
ถึงเล่านะเป็นไง
จิ้ม
แซ่บแซ่บครับ
นะครับ ขาดยัง
ตัวใส่เหลืองหน่อย
กวนนี้
เขาควาวะ
ใช้ได้นี่ หอมอยู่ดิ
ตัวหอม
ว่ามันขาวเลยนะใส่เราขัวว่างั้น
ตัวมันก็ ตัวใหม่เนาะ
<laughs> ไม่ได้ความให้มัน
ตัว เดี๋ยวสิว่ามันเหนียวซ้ำนี่
ป้อเดี๋ยวมาต้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาต้องอีกใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวมันจุงร่วง
เอาแล้วครับเนี่ย เหนียวๆใช่ไหมมา
เออ
คือแล้ว
ผู้เดี๋ยวใส่ใส่อีกก็ได้
เออบัดนี้เอา
ใช่ครับ
จัดเลยบัดนี้มาบัดเลี้ยง
สวยแบ่งให้เล็กหน่อยก่อน
จวด
ก่อน น้อยเอาพี่
กระซิมนั่นนี่
โอ้คือลายเอาอีกหน่อยนะ อีกหน่อยนึง เออ
อืมคักเลยพี่น้อง
แบบว่าของเอาเขาเนี่ยไปไป
สุดยอด นี่ยังไม่ขม
เอา ใต้แบบว่าผมไปแบบว่าใต้อีเดีย อามาคือบ่ขึ้นมาหนีวะ
ไปจอดอยู่หันเอาก็ได้เลย
ขาประจำ
ซอยโจไว้บอโจครับเอามาแปลงเป็นเมนูครับ
สุดคือหัน นี่หัน
เออพี่น้องเว้ยพูดนะครับ เอาไปลวกให้มันสะดุ้งเลยครับสะดุ้งไฟนิดนึงครับเออ
ลวกลวก เออ
คักเลย
กระดุมขี่
คน
กระดุมขี่เพีย
โปรโมทอีกแล้วครับคนนี้ครับ
ตาประจำทีมงาน
นี่ก้อยครับก้อยเหนียวครับ
จัดไปว่ะ
เอาเดี๋ยวพี่น้องหยุดลงมือแล้วนะ